สบายดีพี่น้องมืออามาเห็ดบดมาเพาะคอนเห็ดบดคอนหนึ่งพี่น้องสช้เบิ่งแง้ววดิสุดล้ำเลยพี่น้องเบิ่งก่อนสิกําลังถ่ายนี่เห็ดบดวดิสุดคอนหนึ่งแง้วพี่น้องกําลังน้อยหน้อย ม,ม,มืออื่นนี่ประธานคนเสือแต่ป่ะธานคนเต็มโหหอดปุ้นปุ่นขนาดเลยสุดปุ่เ<อ>ลน<ๆ>ได้อยูเคร่งสอบสองคอนนี่คอนหนึ่งตัวนี้มาเบิ่งคอนนี่พี่น้องโอ้ยยูทงพี่น้องเบิ่งนคอนเบิ่งเห็ดเบิ่งหอนกันเด้อพี่น้องเด้อ าเห็ดเ h ็ดธรรมัาสันทสิเต็มโอ้แมนบดเลยโอ้โอาเต้มแมนเห็ดบดบดพี่น้อยโอ้เขาวจนผ่านกำลังป็นตูมเป็นตุ้มโอสุดคอนและซองคอนในมืออื่นแค่นในเขามาเอาก่อนเนี่ยมานอนแต่เมื่อวานนี่ มัน,นก็เลยมาหาเห็ดอื่นกับเมื่อเลยเมื่อนอนมา่อนอนป่าเมื่อนอนพูนนอนเขาอ,อ๋อทั้งพื้นก็นเต็มเลยมาเด้อมาเด้นอน้องเก็บเห,ห็ดเก,ก็บหอนเลาะป่าเลาะดงนกันใส่กับใส่กับไว้แล้วกันมื่ออื่นเนี่ยที่ถ่ายคลิปมาถือหรือไม่ถือตอนนี้พ่อผมเวลาถ่ายก็เลยใส่ Oh, you know, ơ, kì ơi, tèm như chút lập bát, cái mày vào oh, <laughs> thằng mày mà thang, Thang ทางมาถ่ายไดอยูเที่ยวผู้สังแห่เด้เพียงเด้อยอยู่อันป่าสงวนป่าสงวนของผู้สังแห่ไปเลือ่ออย่างเออหนี่พอดิแกงเลยอ๋อเป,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 ป็นเพี่น้องเอ้ย เฮ้กนะพอดีแกงพอดีตัวแหงก็มีเฮะามาสะพดมันแหงคอี่แหงแล้วแหงแหงว่าะไรเหรอ กำลังเปตุ่มได้ไปหาตัวแหงมุดเอาขี้ปุ่ดเหงเอาเรื่องปุ่ดเหรอเนี่ยปุด่ดแกงมาแกงกินตอนเที่ยงนะแกงเห็ดบอดอ่อนแท้ามาเลยเสร็จแล้วป่าอยู่ดงมากินข้าวป่าได้พี่น้องเอิ้ม Gặp bà lenny, đông này, lenny. Eh, phơi gang sợt lê. Nina Too kìa, oi Too kìa, hãy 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 chú bạn hãy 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 กองธรรมาซาก่อนทำใหม่รรมศาต่บ้านเฮานี่แหละตีนผู้เนะสูงุ่มขึ้ขนเนาะตีนผู้ก่อใหม่มาเห็ดมาหานยังเคียดมือแรงกันเลยได้ให้มันได้ ล่าหางมือกินแล้วข้อหน้าแล้วครับผมมีคอนีย่ยาเมือถาหาเมือผากพี่น้องทั้งเมืองสัง้งคอนกูแหละเห็ดหอนเลห็ดบดเห็ดแห้งแล้วนีาา่ก็เป็นเห็ดบดอันนี้น้ำไม่โจดวะ ก็ไม่เจาะนะพระอุดมสมบูรณ์ที่น้อง ấ ยประเทศลาวเหรพี่น้องไปอยู่ทางเมืองไทยหรื่องเกาหลีหรือว่องฝรัร่งใช่กะเห็นพระอัน อยู่ันนี้ก็คิดหอดบ้านแล้วหอดตอนหาเห็ดหาหน่อไม้ยามนี้หาหน่อไม้หาเห็ดหน่อไม้จะจะบดแล้วเห็ดเลยเห็ดบดไม้เลือกหานบ้านเฮาบางคนก็ไปกินหน่อหอยเลือกจะไปเสกกินไม้เลือก นกโนปูปกีกินเบิดเจ็ดหอนกินผู้สังแห่ได้พี่น้องเอ้ยน,นี่วันขึ้นหู้สังแห่ได้หมดเลยขึ้แรกนี่มัน็นพ่ะลงหวยพะ่ะมีโอกาสชานะมาขึ้นมาไหมขป้นไปไปกลไป่ายพี่น้องเบิงึง เอาละพี่น้องถ้าเบิ่งคลิปหนาคลิปต่อไปเพราะว่ามันเวลามันก็ยาวอยากให้เวลามันยาวถ้าเบิ่งคลิปหนาเดี๋ยวพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสเกตกดกระดิ่งให้เด้อทุกทุกคนคนลาวการหรือว่าคนต่างชาติหรือว่ายังก็แล้วแต่พี่ like, น,น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึง่งแชร์คนละหนึ่งติดตามสำนั่นละนเนี่ยทางไปฟุน้นพอเท่าอย่างก่อนก็การขอสบายดีเด้อพี่น้อง